หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจส่วนหน้าแก้ไขปัญหาภัยแล้งกรุงเทพตะวันตกฝั่งธนบุรีณศูนย์เยาวชนสะพานพระรามเก้าเขตราษฎร์บูรณะสำหรับศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจส่วนหน้าแก้ไขปัญหาภัยแล้งกรุงเทพตะวันตกฝั่งธนบุรีเป็นศูนย์ประสานงานเพื่อเตรียมความพร้อมและให้ความช่วยเหลือประชาชนฝั่งธนบุรี สิบห้า เขตได้แก่เขตคลองสานจอมทองตลิ่งชันทวีวัฒนาทุ่งครุธนบุรีบางกอกน้อยบางกอกใหญ่บางขุนเทียนบางแค บางบอนบางพลัดภาษีเจริญราชบุรณะและหนองแขมซึ่งประสบปัญหาอันเนื่องมาจากภัยแล้งประกอบด้วยการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรไฟไหม้หญ้าถนนทรุดและน้ำเค็มโดยจัดเจ้าหน้าที่ประสานความร่วมมือกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งระดับเขตพร้อมทั้งสนับสนุนบุคลากรและอุปกรณ์ต่างๆเช่นรถบรรทุกน้ำแท้งน้ำเครื่องสูบน้ำรถดับเพลิงรวมถึงเครื่องมือและเครื่องจักรขนาดใหญ่เพื่อเข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาตามที่ได้รับการร้องขอจากนั้นได้เดินทางไปยังประตูระบายน้ำของราชบูรณะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มโดยประตูระบายน้ำของราชบูรณะเป็นหนึ่งในประตูระบายน้ำฝั่งธนบุรีซึ่งทำหน้าที่ปิดเปิดรับน้ำซึ่งไหลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาสำนักการระบายน้ำจะตรวจสอบเวลาน้ำทะเลขึ้นลงจากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือเพื่อเฝ้าระวังระดับน้ำทะเลหนุนสูงที่อาจส่งผลกระทบต่อค่าความเค็มของน้ำรวมถึงตรวจวัดค่าความเค็มของน้ำก่อนปล่อยน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรส่วนความเสียหายจากน้ำเค็มเข้าพื้นที่การเกษตรนั้นมีผลต่อการเติบโตและทำให้พืชที่เพาะปลูกยืนต้นตายน้ำเค็มไหลเข้าบ่อเลี้ยงปลาน้ำจืดเป็นผลให้ปลาตายซึ่งสำนักงานเขตได้ประชุมร่วมกับเกษตรกรประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเข้าใจถึงสถานการณ์รณรงค์ให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยและงดเลี้ยงปลาในฤดูแล้งอีกทั้งประสานสำนักการระบายน้ำในการปิดเปิดประตูระบายน้ำและเฝ้าระวังความเค็มของน้ำนอกจากนี้ยังได้ประสานโรงบำบัดน้ำเสียในการสนับสนุนน้ำที่บำบัดแล้วเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรวมทั้งจ่ายค่าชดเชยให้แก่เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สามสิบสาม รายด้วยสำหรับการทำแนวกันไฟจุดเสี่ยงไฟไหม้หญ้าฝั่งธนบุรีเนื่องจากสถิติไฟไหม้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบว่าเกิดเหตุไฟไหม้หญ้าในพื้นที่กรุงเทพจำนวน สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ครั้งโดยเขตลาดกระบังซึ่งตั้งอยู่ด้านตะวันออกของกรุงเทพเกิดไฟไหม้หญ้ามากที่สุด สี่ร้อยสี่สิบแปด ครั้งขณะที่พื้นที่ฝั่งตะวันตกหรือธนบุรีนั้นเขตทวีวัฒนาเกิดไฟไหม้หญ้ามากที่สุด สองร้อยสามสิบสอง ครั้ง ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ตั้งเป้าที่จะลดจำนวนไฟไหม้หญ้าให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด โดยกำชับให้สำนักงานเขตพื้นที่เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในพื้นที่ฝั่งธนบุรีมีจำนวนจุดเสี่ยงไฟไหม้หญ้าทั้งสิ้น สี่สิบสอง จุด ในพื้นที่เขตทวีวัฒนา บางขุนเทียน บางแค ทุ่งครุ หนองแขม บางบอน ตลิ่งชัน จอมทองและราชบูรณะ พื้นที่รวม หกร้อยห้าสิบสี่ ไร่สองงาน ซึ่งสำนักงานเขตได้จัดทำแผนจัดทำแนวกันไฟ โดยระดมเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งประสานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในการสนับสนุนบุคลากรและอุปกรณ์ในการจัดทำแนวกันไฟค่ะ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา